วันนี้พาน้องไปเช็คเพศมา ก็เครียดนิดหน่อย ก็เลยปล่อยออกมาบินข้างนอก ซ้อมกระพือปีกใหญ่เลย คึบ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 เอ๊ะมีใครแอบมองเราอยู่วะอย่ามองนักสิ มันเขิน อะไร อะไร อะไรเนี่ย เอาอะไรมาอีกแล้ว เบื่อแล้วเข้าบ้านดีกว่า เข้าเองก็ได้ โอ้ย อะไรก็ไม่รู้กว่า ถึงบ้านสักที วันนี้เหนื่อยก็เหนื่อยเมื่อยเอาเฮ้ยวันนี้พ่อซื้อคอนอันใหม่มา นี่มันคอนหรือไม้จิ้มฮะกินอีกแล้วเหรออ๋อมะม่วง โอเค มีแต่ของอร่อยนะเนี่ยบ้านเนี่ย กินทั้งวันให้หนำใจไปเลย แล้วรู้หรือยังล่ะตกลงผมเป็นผู้ชายนะ ไม่ใช่ผู้หญิง รีบหาแฟนให้ด้วยเร็วๆ เอาสวยๆนะเพราะผมหล่อมาก